ซ้อมวันแรกหน่อยครับกับทีมใหม่
ก็ก็ดีครับ พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเขา ต้อนรับอบอุ่นดีครับ ตั้งแต่ ผมมาถึงตั้งแต่ตีห้าแล้ว แล้วก็ผมไปเจอ ป้าคนหนึ่ง เขาขายเต้าหู้อยู่หน้าหลักเมืองครับหน้าศาลหลักเมืองเขาเขาน่ารักมากเลยเขาวิ่งมากรี๊ด <laughs> เขาวิ่งมากอดแล้วก็ให้กินเต้าหู้ฟรีด้วยทั้งที่ยังไม่เปิดบิลเลยก็น่ารักมากน่ารักมากครับ
คิดว่า
ขอบคุณตั้งแต่ยังไม่เข้ามาซ้อมแล้ว
มาอยู่ประจวบจะปรับตัวได้เร็วมากน้อยขนาดไหนทั้งใช้ชีวิตแล้วก็ในสนามฟุตบอลครับ
เรื่องใช้ชีวิตไม่น่ามีปัญหานะครับ ก็ ถ้าเหมือนที่รู้กันมันเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็มันอยู่สบายกว่ากรุงเทพเรื่องรถไม่ติดเรื่องอะไรด้วย แล้วก็ ผมว่าน่าจะ เรียกฟอร์มเดิมกลับมาได้เร็วๆ <laughs> หวังว่า
ฝากอะไรถึงแฟนประจวบหน่อยครับ
ก็ ฝากถึงแฟนบอล เมืองสามอ่าวนะครับ ก็ อยากให้มาช่วยเชียร์สโมสรเยอะๆครับ ก็ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ก็ ผมอาจจะ เคยติดทีมชาติเอออาจจะติดทีมชาติอยู่ไม่ใช่เลยอาจจะทีมชาติอาจจะมาจากสโมสรดังๆ แต่ว่า เมื่อผม มาอยู่ที่ประจวบผมก็คือน้องใหม่คนหนึ่งก็ ยังไงมีอะไรก็ช่วยแนะนำแล้วก็อยากให้ช่วยกันดูแลด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย
โอเค